สวัสดีครับ จากเพจจุรีวรรณพันธุ์ไม้นะครับ วันนี้เรามีต้นทุเรียนมานำเสนอนะครับ เป็นรุ่นลงกล่องนะครับ ราคา แปดสิบ บาทนะครับ แปดสิบ บาท ความสูงนะครับจากพื้นดิน แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนนะครับ ต้นนี้ แปดสิบเจ็ด เซนนะ แปดสิบเจ็ด เซนครับ รุ่นนี้คัดกระโดงทุกต้นนะครับ ลงกล่องรับประกันสวยทุกต้นนะครับ นะครับ โคนต้นสมบูรณ์นะครับ ทรงพุ่มสวย จุดเด่นของจุรีวรรณพันธุ์ไม้นะครับ ของเรานะครับ ส่วนประกอบส่วนประกอบของดินนะครับ ใช้ดินเป็น ส่วนประกอบสำคัญนะครับ เราจะไม่ใช้แกลบเยอะนะครับ หรือแทบจะไม่ใช้เลยนะครับ ลูกค้ารับไปไม่ต้องกลัวนะครับ ปลูกแล้วต่อยอดแน่นอนนะครับ สนใจทักแชท หรือคอมเมนต์สอบถามนะครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ